ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
เทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ นำรถบขรติดตั้งอุปกรณ์ถังใส่น้ำยา ลุยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิดภายในหมู่บ้านพฤกษา 15 นายอำนวยบุญริ้ว นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ พร้อมด้วยนายณัฐพลบุญริ้ว รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ พันจ่าเอกพิรภพแสงเพชร ผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จ่าเอกสุทัศน์ทัพวรรณา หัวหน้าฝ่ายสงเคราะห์และฟื้นฟูผู้ประสบภัย เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ นำรถบรขติดตั้งอุปกรณ์ถังใส่น้ำยาและหัวฉีดจำนวน 2 คัน ลงพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านพฤกษา 15 ถนนตำรูบางพลี ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ เพื่อเข้าสนับสนุนรถฉีดพ่นไอน้ำแรงดันสูงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ลุยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อและแบคทีเรียตามรถซอยย่อยต่างๆ ที่รถฉีดพ่นไอน้ำแรงดันสูงไม่สามารถดำเนินการได้ ทั้งนี้เพื่อป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้ครอบคลุมทั้ง 6 เฟส
ตอนนี้นะครับก็ได้มีการ พนักงานของเทศบาลเมือง บริหารครับนายกอำนวยบุญดีนะครับนายกเทศบาล
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด